สวัสดีครับเพื่อนๆเอ่อจากที่ผมไปประสบอุบัติเหตุหกล้มหัวเข่าแตก สะบ้าหัวเข่าข้างซ้ายแตกนะครับ บน เอ่อ หมวดการทางเขาค้อครับ ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน ที่ผ่านมานะครับ ตอนนี้ก็ วันที่สองธันวาคมแล้วนะครับ ก็คือผมได้มานอนพักฟื้นอยู่ที่บ้านแล้วนะ แล้วก็ ตอนนี้ก็คือ หัวเข่า เออขาข้างซ้ายผมเนี่ยยังงอไม่ได้นะ ต้อง แบบนี้ตลอด แต่ว่าแผลที่ผ่าตัดที่หมอผ่าตัดสะบ้าหัวเข่ามันก็ดีขึ้นแล้วนะครับ มันแห้งแล้วก็ไม่บวมแล้ว เดี๋ยววันที่สี่ธันวานี่แหละหมอจะนัดผมไป ตามอาการนะครับ ไปดูสภาพว่ามันเป็นยังไงนะครับ ก็เดี๋ยว จะได้ไปคุยกับหมอว่า ต้องทำยังไงต่อไปนะ แต่ว่าคลิปเนี้ยผม <coughs> มาอัดคลิปนี้ก็คือผมอยากจะขอบคุณทุกคนนะครับ ทุกๆคนที่มีส่วนช่วยเหลือผมนะ ตั้งแต่วันที่ผมล้มหัวเข่าแตก ก็คือ วันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกาประมาณเกือบเกือบตีห้าครับ พอล้มเสร็จแล้วผมก็ลุกไม่ขึ้นเลยนะ ก็คือ ไม่สามารถเดินได้ตั้งแต่วันนั้นนะมาจนถึงวันนี้เลย แล้วก็มีหลายคนมากที่ช่วยเหลือผมนะ คือ <coughs> ตอนแรกจะไปเที่ยว <laughs> ก็คือแผนน่ะจริงๆผมจะไป นู่นทุ่งดอกบัวตองดอยแม่แม่อูคอนะครับ แต่ว่าคืนแรกไปพักที่เขาค้อ ก็พอเช้าขึ้นมาก็หกล้มเลยไม่ได้ไปเลยนะครับ ผมเคย <coughs> เคยอ่านเจอหรือว่าดูวิดีโออะไรสักอย่างเนี่ยนะครับ ก็จำไม่ได้แล้วว่า อ่านหรือว่าดูวิดีโอนะ แต่ว่ามี ด็อกเตอร์ท่านหนึ่งอะครับ เขาทำวิจัยไว้ว่า วิวัฒนาการที่สำคัญที่สุดของมนุษย์ที่ทำให้มนุษย์อยู่รอดมาได้จนถึงทุกวันนี้ครับ ก็คือ เหตุการณ์อย่างที่ในสมัยโบราณนะครับ ถ้ามี ใครคนใดคนหนึ่ง เช่นออกไปหาสัตว์ ไปไปไปล่าสัตว์อะไรแบบนี้ครับ แล้วเกิดเหตุการณ์ขาหัก เดินไม่ได้ นั่นแหละครับ แล้วมันก็ การที่คนขาหักเนี่ยครับ จะกลับมาเดินได้อีกครั้งหนึ่งคือมัน ต้องใช้เวลานานมากนะครับหลายเดือน บางทีก็เป็นปี ซึ่ง ระหว่างที่คนขาหักนั้นน่ะเดินไม่ได้อะ ก็จะต้องมีคนอื่นๆนะครับ มาช่วย ป้องกันภัยอันตรายให้นะครับในสมัยโบราณเนาะ แล้วก็ ยังต้องหาอาหารมาให้กินด้วยนะครับเพราะว่าเขาช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เนาะ นั่นแหละอันนี้คือ ทฤษฎีว่าวิวัฒนาการที่สำคัญที่สุดของมนุษย์นะครับก็คือ ช่วยกันจน คนขาหักน่ะสามารถ หายแล้วก็กลับมาเดินได้วิ่งได้อีกครั้งหนึ่งนะครับไปช่วยกันล่าสัตว์ได้อีกครั้งหนึ่ง อันนี้เนี่ยคือ สิ่งที่ทำให้มนุษย์ อยู่รอดมาถึงจนถึงทุกวันนี้นะครับ ซึ่งผมก็เห็นด้วยนะเห็นด้วยอย่างแรงเลยเพราะว่าตอนนี้ผมก็ ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้นะครับเดินไม่ได้ งองอเข่าไม่ได้ครับเวลาเดินก็ต้อง ก็ต้องใช้แบบ ใช้ walker นะครับซึ่งก็ เหนื่อยนะเดินไปได้นิดเดียวก็เหนื่อยเพราะมันต้องใช้แรงแขนมากครับเราใช้แรงแขนไปค้ำแทนขาที่เราออกแรงไม่ได้เนี่ย ก็ของผมอ่ะก็คืออย่างตอนที่ผมล้มปุ๊บเนี่ยก็คือ เหมือนสะบ้าหัวเข่ามันหายไปเลยอะครับ แล้วก็ รู้เลยว่าตัวเองอ่ะ ขยับขาของตัวเองไม่ได้นะครับยกไม่ขึ้น ลุกก็ไม่ขึ้น ขยับไปท่าไหนก็ไม่ได้เลยนะครับก็ ต้องได้แต่ลุกขึ้นมานั่งอยู่ตรงนั้นน่ะที่ที่ที่ผมล้มอะครับ แล้วก็ โทรแจ้งหนึ่งหกหกเก้านะครับ <coughs> แล้วก็รอให้หนึ่งหกหกเก้าเขาก็ประสานไปนะครับเป็น ไปที่ รถฉุกเฉินของโรงพยาบาลเขาค้อนะครับ ซึ่งจากตรงที่ผมอยู่ตรงหมุดการทางเขาค้อก็ต้อง จากรถโรงพยาบาลเขาค้อก็ต้องขับลงเขามานะครับแล้วก็มารับผมขึ้นไปที่ เขาค้อ ซึ่งผมก็จะอยากอยากจะมาขอบคุณทุกๆคนนะครับ ขอบคุณ มี น้องนักท่องเที่ยวนะครับสองท่านนะ น่าจะมาจากพิจิตรถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ เขาก็มารอดูรอถ่ายหมอกตรงนั้นน่ะแล้วก็ เขาเห็นผมเงาผมตะคุ่มตะคุ่มแล้วก็ ก็เลยมาดูว่าอะไรเป็นอะไรทำไมถึง มานั่งตรงนี้นะ เนี่ยน้องสองคนผู้ชายผู้หญิงขี่มอเตอร์ไซค์มาจากพิจิตร กลางดึกนะครับแล้วมามาถึงที่เขาค้อตอนเช้าอ่ะ ก็ขอบคุณน้องสองคนนี้มากเป็นสองคนแรกที่ เข้ามา นั่งคุยเป็นเพื่อนผมนะซึ่งมันก็ คือมันมืดมืดอะเนาะมันมันยังไม่สว่างเนาะแล้วก็ โทรแจ้งหนึ่งหกหกเก้าไปแล้วแหละแต่ว่ามันก็ต้องมีช่วงเวลาที่รอเนาะเขาประสานงานกัน ก่อนจะมาถึงอ่ะ ก็ได้น้องสองคนนี่แหละครับที่ช่วยเป็นเพื่อนคุยเป็นอะไรกันไปนะเพราะว่าตอนแรกๆที่มันล้มอ่ะมันยังไม่ค่อยปวดหรอกมันชาๆ นะครับแต่รู้แต่ว่าขยับขาไม่ได้แล้วก็ ยืดขาไม่ได้ ครับ ส่วนต่อไปที่ผมจะขอบคุณก็คือ เอ่อ พนักงานหนึ่งหกหกเก้านะครับที่รับเรื่องแล้วก็ช่วยแจ้งเรื่องต่อไปที่ โรงพยาบาลเขาค้อนะครับ แล้วก็ พนักงานรถแอมบูเลนซ์กับ บุคลากรทุกท่านที่ อยู่ที่ ห้องฉุกเฉินของ โรงพยาบาลเขาค้อนะครับทุกคนก็ช่วยผมแนะนำผมเป็นอย่างดีนะครับ เออแล้วก็มี นักท่องเที่ยวอีกสองคนนะครับคือตอนตอนที่รับรถแอมบูเลนซ์มารับผมอ่ะ ขับมาสองคนเนาะ ผู้ชายสองคนผู้หญิงหนึ่งคนแบบเนี้ย <coughs> ซึ่งพอยกผมขึ้นเปสนามแล้วอ่ะ เขาก็สองคนยกยกผมไม่ขึ้นอ่ะน้ำหนักผมมันหนักอ่ะ หนักแปดสิบเก้ากิโลอ่ะก็ ก็ต้องไป ขอนักท่องเที่ยวอีกสองคนนะครับผู้ชาย มาช่วยยกเป็นสี่คนยกผม <laughs> ลงจากจุดเกิดเหตุแล้วก็ไปขึ้นรถตู้ รถฉุกเฉินนะครับก็ขอขอบคุณด้วยนะครับ ช่วงเวลาฉุกละหุกไม่ได้คุยไม่ได้อะไรเลยรู้แต่ว่าเขามาช่วยยก ไปนะครับ แล้วก็มี หมอพยาบาลที่ห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาลเขาค้อนะครับ เขาก็แนะนำว่าถ้าจะผ่าตัดเข่าต้องไปผ่าที่โรงพยาบาลเพชรบูรณ์นะครับเพราะว่าที่เขาค้อก็ไม่ ไม่มีหมอผ่าตัดเนาะแต่ว่า มันอาจจะยากตอนที่ เราตามติดตามอาการนะครับเวลาเราผ่าตัดกับหมอไปแล้วเนาะหมอก็จะนัด เราตามอาการไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยจนกว่าจะหาย เขาก็เลย อืมแนะนำว่าถ้าจะให้ดีกลับไปผ่าที่บ้านเราดีกว่านะเราก็บอกเขาว่าเราอยู่ขุขันธ์ศรีสะเกษแบบเนี้ย ซึ่งเราก็เห็นด้วยนะเพราะว่าถ้าเกิดเรา ผมไปนอน ป่วยอยู่ที่สมมติว่าผ่าตัดที่โรงพยาบาลเพชรบูรณ์นะ ญาติจะไปเยี่ยมก็ต้อง จากศรีสะเกษไปเยี่ยมที่เพชรบูรณ์มันก็ลำบากเดินทางไกลเหมือนกันนะครับ ก็เลย ตัดสินใจว่าเอา เอาแบบที่เขาแนะนำนะก็คือ กลับมาที่โรงพยาบาลขุขันธ์แล้วก็ให้โรงพยาบาลขุขันธ์ส่งตัวไปที่ศรีสะเกษ แล้วหมอหมอที่ เอ่อโรงพยาบาลเขาค้อก็ ใส่เฝือกให้ใส่เฝือกชั่วคราวให้นะครับดาม ขาที่มัน หัวเข่าแตกอะครับดามบนกับล่างไว้แล้วก็ ก็ติดต่อประสาน เอ่อรถ ambulance ของน้องกู้ภัยสว่างนะครับ แต่ผม เขาบอกว่ากู้ภัยสว่างแต่ผมไม่รู้ว่ากู้ภัยสว่างอะไรนะของเพชรบูรณ์หรือเขาค้ออะไรแบบนี้ครับ ก็ได้รถ ambulance มาคันหนึ่งแล้วเราก็ ให้ ให้เขาติดต่อ ติดต่อหาน้อง กู้ภัยนะครับมาช่วยขับรถผมกลับด้วยนะเพราะว่า รถมันจอดอยู่ตรงหมวดการทางเขาค้อแล้ว ก็ไม่มีคนขับกลับนะครับ ครั้นจะให้ญาติมาขับกลับทีหลังก็กลัวว่า มันยากครับขึ้นเขาลงเขามันก็ลำบาก ก็เลยให้น้องกู้ภัย ของสว่างนั่นแหละครับช่วยขับมาส่งขับตามกันมาสองคันนะครับก็ขอขอบคุณทั้ง น้องแอมขับที่ขับรถ ambulance นะครับเป็นผู้หญิงด้วยนะ เก่งมากเลยแล้วก็ น้องคนขับ ที่ขับตามมานะครับแล้วก็มีน้องผู้ชายอีกคนหนึ่งนั่ง เป็นเพื่อนเฝ้าดูอาการมาในรถนะครับ ก็ จากเช้าวันที่สิบเจ็ดตีห้าเนาะ ไปถึงโรงพยาบาลอะไรเสร็จเรียบร้อยก็ได้ออกจากโรงพยาบาลเขาค้อมาเวลาเก้าโมงเช้าครับ ก็ขับ น้องเขาขับยาวเลยนะครับมีแวะห้องน้ำไม่กี่ครั้งเอง ก็มาถึงที่โรงพยาบาลขุขันธ์ประมาณทุ่มหนึ่งครับ ตอนแรกเข้าห้องฉุกเฉินโรงพยาบาลเขาค้อแล้วก็มาเข้าห้องฉุกเฉินโรงพยาบาลขุขันธ์นะครับ ก็ มาให้เขารับเรื่อง <coughs> หมอที่โรงพยาบาลขุขันธ์ก็ conference call คุยกับหมอผ่าตัดที่โรงพยาบาลศรีสะเกษนะครับ ก็ พอเขาดูเอ็กซเรย์อะไรแล้วดูอาการอะไรเรียบร้อยแล้วก็ ส่งตัวผมต่อไปที่โรงพยาบาลศรีสะเกษ ในวันในคืนนั้นเลยนะครับ ก็ ไม่แน่ใจว่าไปถึงกี่โมง <laughs> จำไม่ได้ก็ผมก็ไปเข้า ห้องฉุกเฉินที่โรงพยาบาลศรีสะเกษอีกรอบหนึ่งนะครับ <laughs> เพื่อเขาก็ดูอาการอะไรเรียบร้อยเนาะแล้วก็รอรอเข้าไปนอนที่ ผู้ป่วยในตึกศัลยศัลยกรรมชายครับ ก็นั่นอ่ะคืนนั้นก็ คืนวันที่สิบเจ็ดก็สุดท้ายก็ไปนอน อยู่ที่วอร์ด ศัลยกรรมชาย รอผ่าตัดนะครับ ซึ่งก็โชคดีหมอที่ผ่าตัดเขาก็ มีคิวผ่าให้ผมตอนบ่ายสองครึ่งของอีกวันหนึ่งเลยนะวันรุ่งขึ้น ก็ผมก็ ตอนแรกก็งดน้ำงดอาหารมาทั้งวัน <laughs> กะว่าจะได้ผ่าเลยอะไรเงี้ยนะมาหมอที่เขาค้อเขาแนะนำมาแต่ว่าพอมาถึงก็ได้คิวผ่าบ่ายสองก็เลย ได้กินข้าวตอนนั่นแหละครับ ไปซื้อข้าว แฟนไปซื้อข้าวที่เซเว่นในโรงพยาบาลมีเซเว่นนะ <laughs> ซื้อข้าวกล่องมาให้กินตอนค่ำตอนคืนนั้นนะครับก่อนนอนแล้วก็ ตอนเช้ามาถึงจะเริ่มงดน้ำงดอาหารนะครับ มื้อเช้า แล้วก็ได้เข้าผ่าตัด ตอน บ่ายสองครึ่ง บล็อกหลังนะครับ ชาขาชาหมดเลย ออกจากห้องผ่าตัดมาก็ <coughs> เขาก็พักฟื้น เป่าลมร้อนใส่ตัวผมนะครับ ห่มผ้าแล้วก็เป่าลมร้อนใส่อยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงคือมันหนาวมากสั่นเลยครับออกมา ก็ เสร็จแล้วก็ส่งกลับมานอนที่วอร์ด ตึกสันนะครับ เนี่ยก็คือการที่เรา คนคนหนึ่งเดินไม่ได้เนี่ย เราจะต้องมีคนอีกมากมายเลยนะครับที่มาช่วยเหลือเราอะ ดูอะ ทั้งมีใครอีกที่ผมยังไม่ได้ขอบคุณมีเจ้าหน้าที่ห้อง ไอ ซี ยู เออเจ้าหน้าที่ห้องฉุกเฉิน ที่โรงพยาบาลขุขันธ์นะครับ หมอพยาบาลที่โรงพยาบาลขุขันธ์แล้วก็รถแอมบูเลนซ์ของขุขันธ์ที่ไปส่งผมที่ศรีสะเกษนะครับ แล้วก็ เจ้าหน้าที่แพทย์พยาบาลที่ ห้องฉุกเฉิน โรงพยาบาลศรีสะเกษนะครับแล้วก็ คุณหมอที่ผ่าตัดผมคุณคุณหมอที่ คุณหมอลมยานะเขาเรียกหมอวิสัญญีแพทย์หรือเปล่าผมเรียกถูกหรือเปล่านะทุกคนก็ช่วย ทุกคนทำงานอย่างดีครับรวดเร็ว แล้วก็ทำให้ผมได้ผ่าตัดเข่า <coughs> ก็แล้วก็ยังมี เอ่อ น้องๆพยาบาลเจ้าหน้าที่ทุกคนนะครับที่ ทำงานอยู่ในวอร์ด เอ่อตึกศัลยกรรมชาย เอ่อผู้ป่วยในนะครับของโรงพยาบาลศรีสะเกษนะครับก็ ดูแลผมเป็นอย่างดี <laughs> มา มา วัดความดันวัดไข้ทุก น่าจะทุกสี่ชั่วโมงนะครับมาฉีดยา แก้ปวดให้ทุกหกชั่วโมงคือ ดูแลอย่างดีอะครับ จน ผมจำวันไม่ได้ละมันมีวันที่ เอ่อ หมอให้ลองไปพบ เอ่อ นักกายภาพบำบัดนะครับแล้วก็ ให้ลอง ให้ลองใช้ หัดใช้ walker เดินช่วยเดินนะครับ ผมน่าจะนอน หลังจากผ่าแล้วนอนโรงพยาบาลได้ประมาณห้าวันนะครับ เสร็จแล้ว หมอก็ ให้ไป หัดฝึกหัดนะครับเสร็จแล้ว <laughs> พอกลับมาจากฝึกนั้นปุ๊บ บ่ายสาม พยาบาลก็มาถามว่าหมอบอกว่าอยากกลับบ้านไหมกลับบ้านเลยก็ได้ <laughs> ผมก็เลยเขามาถามผมก็เลยอยากกลับแล้วเนาะ อืม ก็เลย ให้พี่ พี่สาวพี่เขย ขับรถมารับ เย็นนั้นเลยนะครับห้าหกโมงอะ ที่เรามาศรีสะเกษแล้วก็กลับมาบ้าน ก็มาพักฟื้นที่บ้านต่อจนวันนี้ครับ ก็ผมก็ อยากจะขอขอบคุณทุกคน ที่มีส่วนร่วม ส่วนช่วยเหลือผมนะครับ ทั้งที่เป็นหน้าที่แล้วก็ไม่เป็นหน้าที่นะ ทุกคนช่วยเหลือผมดีมาก คือ ตั้งแต่วันที่ผมล้มนั่นนะ ผมก็ต้อง โดนหามตลอดเลยนะหรือไม่ก็ เวลาย้ายเตียงย้ายจากเตียงหนึ่งไปอีกเตียงหนึ่งอย่างเงี้ยก็ต้องมีคนช่วยยก ขาผมนะเพราะผมยกขาตัวเองไม่ได้ นั่นแหละครับก็ อยากจะขอบคุณทุกคนมากที่ช่วยเหลือ ผมนะครับ ก็ ถึงตอนนี้ผมจะยังเดินไม่ได้นะครับเดินด้วยตัวเองไม่ได้แต่ว่ารู้สึกแผลมันดีขึ้นแล้วนะแผลมันแห้งแล้วก็ไม่บวมนะครับแผลมันเริ่มแห้ง ก็น่าจะรักษาตามขั้นตอนนะครับเดี๋ยวต้องไปให้หมอดูว่า ผมจะหัดงอเข่าได้หรือยังนะครับตอนตอนนี้อาการของผมก็คือ งอเข่าไม่ได้นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็คง พองอเข่าได้แล้วก็คงได้หัดเดินนะครับ <laughs> ก็ก็มาอัปเดตเพื่อนๆไว้แค่นี้ละกันนะครับ แล้ว คือช่วงนี้ผมก็ ไม่ได้ไปไหนครับอยู่แต่บ้านไม่ได้ทำคลิปไม่ได้อะไรพักรักษาตัวไปก่อนนะครับน่าจะนานอ่ะ ผมดูคลิป YouTube ของบางคนเขา ที่ สะบ้าหัวเข่าแตกแล้วก็ใช้ลวด มัดไว้อะครับ ผ่าตัดแล้วใช้ลวดมัดไว้ก็ พอแผลหายเดินได้แล้วอะไรแล้วก็อีกต่อจากนั้นอีกสิบเดือนนะครับหมอ ถึงจะนัด ผ่าตัดอีกรอบหนึ่งแล้วก็เอาลวดออกลวดที่ ดามไว้อะครับเอาออก ซึ่งอันนี้ก็คงแล้วแต่คนนะครับว่าช้าเร็ว ยังไงแต่ผมคิดว่าก็น่าจะนานอยู่นะ กว่ากระดูกมันจะติดกันนะครับ <coughs> ก็ ค่อยๆมาอัปเดตอาการทีหลังเนาะ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ ฝากช่องฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง เอ่อกดติดตามช่อง TaoTao MoMo ด้วยนะครับ ยังไม่ได้ไปไหน แต่ว่าขอพักฟื้นก่อนนะครับ เดี๋ยวหายแล้วเดินได้แล้วค่อยว่ากันอีกทีเนาะ ทำคลิปท่องเที่ยวต่อ ขอบคุณมากครับทุกคน สวัสดีครับ